บทที่สี่สิบแขกผู้ไม่ได้รับเชิญ เจ้าว่าเจกซิมแห่งเซี่ยวลิมยี ที่เงียบงันตลอดเวลาพันเลิกคิ้วขาวโพลงส่งเสียงสรรเสริญพระคุณกล่าวช้าๆประสบทั้งหลายไม่ต้องทุ่มเทียงแล้วในความเห็นอาตมาอาจมีบุคคลอื่นเรื่องนี้หากเป็นการกระทำของเสี่ยวเมืองจู้สำนักหัวสัวมันไม่มีความจำเป็นต้องปฏิเสธยามนี้หงพิษตาทองก็ทรงกายขึ้นช้าๆชะไม้ชายตายั่วยวนกงจื้อมังกรบินก่อนกล่าวว่าเล่งกงจื้อกล่าวถูกต้องหากเป็นการกระทำของมันมันยายต้องปฏิเสธการก่อนมันไม่กลัวท่านคืนนี้ไหนเลยต้องกลัวในความเห็นของเราพวกเราสมควรสงบจิตใจนั่งลงสนทนาหนึ่งนั้นจะสอหาผู้ที่แอบอ้างชื่อประกอบการอย่างไรสองพวกเรายังมีเรื่องสำคัญต้องกระทำเท่าที่เราทราบมาจุดประสงค์ที่บวนปังจู้เชิญพวกเรามาเพราะเรื่องของหนึ่งคัมภีร์หนึ่งกระบี่บนซอหงสัวจอมผู้ทรงพลังฮูโร่อย่างคุ้มคลั่งกล่าวว่าเพราะเรื่องของเด็กน้อยผู้หนึ่งเสียเวลาพวกเราไปมากหลายจริงๆยังคงสนทนาเรื่องสำคัญเถอะเมื่อเป็นเช่นนี้ประมุขพรรคแผ่ไม้สามกระบี่โลภูและลิวสาเนียเริ่มหวั่นไหวคล้อยตามด้วยนิสัยใจคอและพลังฝีมือของกงจื้อมังกรบินไม่มีความจำเป็นต้องปฏิเสธจริงๆเพียงแต่ทั้งสองคลับคล้ายเกินไปคลับคล้ายจนยากที่จะเชื่อถือได้ยามนั้นปรากฏชายฉกรรจ์ชุดรัดกุมผู้หนึ่งเดินเข้ามากระซิบที่ข้างหูปรมุขพรรคแผ่ไม้ ปรมุขพรรคแผ่ไม้พลันมีสีหน้าตื่นตระหนกประสานมือโตเหล่ายอดฝีมือกล่าวว่าได้รับรายงานว่า นอกตึกมีคนเรียกตัวเองเป็นเทพพบุตรกระดูกขาวรุดมาร่วมงานเลี้ยงดูท่าคำกล่าวของเล่งกงเจือไม่แปลกปลอม ที่ก่อกวนเรื่องราวในมณฑลโอน้ำเป็นคนผู้นี้เองคราครั้งนี้ เหนือความคาดหมายเหล่ายอดฝีมือคิดไม่ถึงเทพบุตรกระดูกขาวกับกล้าบุกรุกมาถึงที่นี่อดบังเกิดความปั่นป่วนมิได้ ปรมุขพักแผ่ไม้ผุดลุกขึ้นไม้ออกไปทันใดกลางห้องโถงบังเกิดเสียงโฮโร่ดังยาวนานเสียงโฮโร่กลาดเกลียวสถานหูในเสียงโฮโร่เงาร่างสายหนึ่งสาดพุ่งลงยังกึ่งกลางลานกว้างดุจดาวตกเห็นผู้มาสวมชุดดำชายผ้าดำคลุมหน้ายืนหยัดยางธนูมิใช่เทพบุตรกระดูกขาวเป็นผู้ใดที่ตั้งพักแผ่ไม้นี้ไม่ผิดแผกจากถ้ำเสือวังมังกรเทพบุตรกระดูกขาวไม่รอให้ผู้คนชักนำก็โลดและเลี้ยวมา ยอดฝีมือในบริเวณล้วนใจหายว่าพุดลุกขึ้นอย่างลืมตัวคนชุดดำกวาดตาเจอจ้าผ่านผ้าคลุมหน้าสำรวจมองรูปข้างโฮโร่หาหากล่าวว่าประเสริฐมากท่านทั้งหลายล้วนอยู่ที่นี่คาดว่าคงหารือแผนการจัดการกับข้าพเจ้าตอนนี้ข้าพเจ้ามาแล้วท่านใดคิดแนะนำสั่งสอนก่อนคงจื้อมังกรบินพอเพ่งตามองเห็นเป็นคนบนสันเขาสุสานระเกระกำเมื่อคืนเองเพียงแต่คนหนึ่งซุ้มเสียงนุ่มนวล คนหนึ่งซุ้มเสียงกราดเกรี้ยวต้องครุ่นคิดหรือเทพบุตรกระดูกขาวมีสองคนในเหล่ายอดฝีมือมีแต่มือเดียวคร่ามังกรไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่มณฑลโอน้ำในระหว่างนี้พอเห็นเทพบุตรกระดูกขาวรู้สึกไม่ยอมรับนับถือตวาดว่าเด็กน้อยอย่าได้โอหังเราจะรับทราบไม้ตายของท่านก่อนกล่าวจบตลบผ้าคลุมไหล่ขึ้นแขนเสื้อข้างซ้ายพลิ้วตามลมสาดพุ่งร่างมายังกึ่งกลางวงเทพบุตรกระดูกขาวถามเสียงเย็นชาท่านเป็นใครชาวยุทธจักรส่วนใหญ่ชาวยุทธจักรส่วนใหญ่ล้วนรู้จักมือเดียวคร่ามังกรก็คุ้นป่วยมาดว่าไม่รู้จักแขนข้างเดียวนั้นเท่ากับเป็นสัญลักษณ์ของมันเทพบุตรกระดูกขาวถามเช่นนี้เท่ากับเป็นการยามยันมันต้องตวาดว่ากระทั่งกกเอียเอียยังไม่รู้จักเด็กน้อยนับเป็นกบน้อยในโรยตีนโครับกระบวนท่า กล่าวจบยืดแขนขวาข้างเดียวกว่าจู่โจมอ เทพบุตรกระดูกขาวยืนแน่วนิ่งไม่เคลื่อนไหวรอจนแขนข้างเดียวของมือเดียวคร่ามังกรกวาดถึงคอยเบี่ยงศีรษะเล็กน้อยใช้ไหล่ซ้ายเข้าต้านรับแผ่พุ่งพลังสรรพสิ่งเคลื่อนสู่ท่าดอกได้ยินมือเดียวคร่ามังกรแค่นเสียงหนักๆโซซัดโซเซล่าถอย แขนขวาปล่อยห้อยลงคล้ายไม่อาจขยับเคลื่อนไหวได้เล่ายอดฝีมือเห็นมือเดียวคร่ามังกรมีสีหน้าเจ็บปวดรวดร้าวแสดงว่าได้รับความทรมานแต่เทพบุตรกระดูกขาวตกเป็นฝ่ายรอบยังยืนหยัดยางเครื่องโคแขนโฮโร่กล่าวว่า เราเทพบุตรกระดูกขาวไม่ต้องการชีวิตท่านแต่เมื่อเป็นเช่นนี้ฉายาท่านสมควรเปลี่ยนเป็นไรแขนคร่ามังกรแล้วเรายอดฝีมือใจหาว่าเมื่อเป็นเช่นนี้แขนขวาของมือเดียวคร่ามังกรนับว่าถูกทำลายแล้วนี่เป็นวิชาฝีมือใดเรายอดฝีมือล้วนไม่เคยได้ยินมาก่อนเทพบุตรกระดูกขาวไม่แยแสสนใจแขนเดียวคร่ามังกรอีกเลี้ยวหน้าไปยังประมุขพรรคแผ่ไม้กล่าวว่าบวนปังจู้ท่านจัดการเลี้ยงชาวยุทธจักรไม่ทราบมีที่นั่งของเราหรือไม่ประมุขพรรคแผ่ไม้เห็นแขนเดียวคร่ามังกรใช้วิชาพลังแขนข้างแขนที่แฝงพลังนับพันช่างเทพบุตรกระดูกขาวกลับรับได้โดยไร้เรื่องราวคนลงมือเองกลับถูกทำร้ายหากไม่ใช่เห็นกับตาไม่ว่าอย่างไรก็ไม่ยอมเชื่อ หวนนึกถึงพลังฝีมือตนเองไม่ดีเลิศกว่าแขนเดียวคร่ามังกรเท่าใดมันหากลงมือก็ไม่มีโชคดีกว่าแขนเดียวคร่ามังกรดังนั้นระงับความคิดชิงชังเทพบุตรกระดูกขาวไว้ยิ้มพลางกล่าวว่าย่อมแน่นอนผู้มาเป็นแขก เล่าหูสมควรแสดงน้ำใจของผู้เยาว์อย่างเต็มที่กล่าวจบตวาดสั่งว่าจัดโต๊ะให้กับเทพบุตรกระดูกขาวที่กึ่งกลางลานปรากฏชายฉกรรจ์ชุดรัดกุมสองคนยกโต๊ะว่างที่จัดสุราอาหารอยู่ถึงกึ่งกลางวงเทพบุตรกระดูกขาวทรุดนั่งลงอย่างเคืองโขดื่มสุราจอกหนึ่งจึงกล่าวว่าฟังว่าบวนปังจูจัดการเลี้ยงเหล่ายอดฝีมือครั้งนี้มีจุดประสงค์สองประการหนึ่งนั้นเพราะข้าพเจ้า สองเพื่อหารือเรื่องคัมภีร์กระบี่บนซอห้องสัวไม่ทราบเป็นความจริงหรือไม่กล่าวจบเพ่งตาเจอจ้าดุจสายฟ้าจ้องจับบนใบหน้าประมุขพรรคแผ่ไม้ประมุขพรรคแผ่ไม้แม้ระย่อต่อพลังฝีมือเทพบุตรกระดูกขาวแต่มันเป็นปังจู้พักหนึ่งในเลยแสดงความขาดเขลาต่อหน้ายอดฝีมือได้จึงกล่าวมิผิดประเสริฐมากตอนนี้ข้าพเจ้ามาแล้วท่านใดไม่ยินยอมโปรดลงมือต่อข้าพเจ้าอย่างเต็มที่ยอดฝีมือในบริเวณล้วนสงบปากคำ ไม่ว่าผู้ใดก็ไม่ส่งเสียง ท่านทั้งหลายเมื่อไม่ยอมลงมือต่อข้าพเจ้า ปังจู้ก็สนทนาเรื่องที่สองเถอะข้าพเจ้าต้องการดูว่าคัมภีร์กระบี่บนซองฮงสัวเป็นของเยี่ยงไรฟังจากปากคำมันคล้ายไม่ให้ความสนใจต่อคัมภีร์กระบี่นั้นเท่าใดเพียงแต่มีนิสัยยโสเย็นชาคิดยุ่งเกี่ยวกับการแข่งแย่งของชาวยุทธจักรเจ้าว่าเจกซิมพลัน ส่งเสียงสรรเสริญพระคุณกล่าวว่าอมิตรพุทธประสกนับเป็นยอดฝีมือบุริมเป็นที่เหลื่อมใสของอาตมานะกับบุญคุณความแค้นในยุทธจักรอาตมาไม่คิดถามไถ่แต่ในคัมภีร์กระบี่บนซ้อฮงสัวมีสิ่งหนึ่งเป็นมรดกตกทอดจากปรมาจารย์เซี่ยวหลิงเยียเราสมควรคืนแก่เซี่ยวหลิงเยียอาตมาเอารุดมาครั้งนี้เพราะเพื่อขอบิณฑบาตคัมภีร์ปัญญาบารมีจากทุกท่าน กงจื้อมังกรบินพลันหัวโรหาหากล่าวว่าไต่ซื้อกล่าวถูกต้อง วัตถุล้วนมีเจ้าของคัมภีร์ปัญญาบารมีสมควรคืนแก่สถาบันสงฆ์กระบี่ชกลู่เกี่ยมเป็นของตกทอดจากสำนักหัวสัวดังนั้นกระบี่ก็สมควรคืนแก่เจ้าของเดิม หลิวซาเนียความจริงไม่พอใจต่อท่าทีอันเคืองโคของกงจื้อมังกรบินตอนแรกเข้าใจว่าเป็นบุรุษหนุ่มที่เคยประมือกับนางบนลานดอกทอเพราะมีเบื้องหลังความในจึงไม่ต้องการสร้างความลำบากแก่มันยามนี้ค่อยทราบว่าทั้งสองมีใบหน้าคลับคล้ายในเลยเห็นมันอยู่ในสายตาจึงกล่าวท่านกลับกล่าวอย่างง่ายได้นะกระบี่ชกลู่เกียมตกทอดมาตั้งแต่สมัยเลียดกกตอนนั้นมีสำนักหัวสัวแล้วหรือ กงจื้อมังกรบินหน้าแปรเปลี่ยนกล่าวว่าแม้ไม่ใช่สำนักหัวสัวหลอมขึ้นแต่ผ่านการตกทอดมาหลายรุ่นในเลยไม่อาจนับเป็นสมบัติของหัวสัวหงพิษตาทองพลันหัวโรเสียงสดใส ตาโทประกายสีทองแวววาวกล่าวว่าเราเห็นพ้องกับคำกล่าวของลิวซาเนียสมบัติในโลกไม่มีผู้เป็นเจ้าของตลอดกาลอย่าว่าแต่การชุมนุมบนซ้อฮงสัวเป็นการตัดสินด้วยฝีมือหากเป็นคนฝีมืออ่อนด้อยในเลยหยิบฉวยคัมภีร์กระบี่ไปได้เทพบุตรกระดูกขาวกวาดมองหงพิตาทองแวบหนึ่งแค่นหัวรั่วอย่างเหยียดหยามพลันหยิบฉวยตะเกียบไม้ไผ่บนโต๊ะอันหนึ่งปักลงบนโต๊ะไม้ตะเกียบไม้ไผ่โปรบางปานใด โต๊ะไม้แก่นจันยางน้อยหนาสองนิ้วเสียงฉึกเมื่อตะเกียบไม้ไผ่กลับทะลวงทะลุโต๊ะไม้ไปเหลือเพียงนิ้วเศษโผล่พ้นโต๊ะยอดฝีมือในบริเวณล้วนมีความรู้กว้างขวางพอเห็นมันแสดงฝีมือครั้งนี้ล้วนแตกตื่นจนตะลึงลานเงียบสงัดปราศจากซุ้มเสียงกงจื้อมังกรบินยิ้มอย่างทนงกล่าวว่าเราเพียงกล่าวตามเหตุผลท่านทั้งหลายหากยืนกรานใช้วิชาฝีมือเข้าตัดสินเราก็ยินดีน้อมสนองประมุขพรรคแผ่ไม้โฮโร่เฮหากล่าวว่าเราบ้วนลิบในฐานะผู้เยาว์จำต้องคล้อยตามความเห็นส่วนใหญ่เพียงแต่มณฑลโอน้ำปรากฏกงจื้อมังกรบินสองหนึ่งเป็นเล่งกงจื้อธนีหนึ่งเป็นสหายของเทพบุตรกระดูกขาวไม่ทราบเสี่ยวเจียเมืองมีความเห็นสูงส่งใด มันคิดกระตุ้นให้กงเจี้ยวมังกรบินกับเทพบุตรกระดูกขาวต่อสู้กันตนเองจะได้หาผลประโยชน์จากการนี้ยอดฝีมือในบริเวณล้วนมีจิตลึกซึ้งชั่วร้ายต่างเข้าใจเจตนาของประมุขพรรคแผ่ไม้ส่งเสียงสนับสนุนโดยพร้อมเพรียงเจ้าว่าเจกซิมพลันเลือนตาขึ้นกล่าวเสียงทุ้มหนักประสบทั้งหลายข้าคิดหรือไม่การแย่งแย่งชิงดีไม่มีวันยุติหรือไม่กลัวก่อเกิดเป็นเพศภัยนองเลือดขึ้นในยุทธจักรเทพบุตรกระดูกขาวหัวโรหาหากล่าวว่านองเลือดลึกชาวยุทธจักรผู้ใดไม่แปดเปื้อนโลหิตทั้งสองมือใต้สือท่านเมตตาการุณไปแล้วคงเชื่อมังกรบินทราบว่าประมุขพรรคแผ่ไม้คิดกระตุ้นตัวเองกับเทพบุตรกระดูกขาวต่อสู้กันแต่มันกลอกกลิ้งปานใดกลับหัวเราะดังกังวานกล่าวว่าสหายท่านนี้กล่าวไม่ผิดคิดไม่ถึงวิชาบูกลับสามารถสยบชาวยุทธจักรในบริเวณนี้เป็นที่เลื่อมใสของเรานะปรมุขพรรคแผ่ไม้ถูกแดกดันจนหน้าแดงเรื่อสามกระบี่ล้อผู้ถึงกับแทบช้ำแรกพระสุธาไปเจ้าว่าเจกซิมถอนใจเบาๆกล่าวว่าปรสกทั้งหลายคิดใช้วิชาบูเป็นเครื่องตัดสินความเป็นเจ้าของของคัมภีร์กระบี่อาตมาก็ไม่สามารถยับยั้งแต่ประสกทั้งหลายทราบสาเหตุที่คัมภีร์กระบี่ปรากฏบนผาน้ำแข็งของซอกฮงสัวหรือไม่คำถามนี้สะกดยอดฝีมือในบริเวณจนตะลึงไม่ว่าผู้ใดก็ไม่ทราบคัมภีร์กระบี่ไฉนฝังอยู่บนผาน้ำแข็งดังนั้นใช้สายตาสงสัยอยากรู้จ้องจับมายังเจ้าวาดเจกซิมกระทั่งเทพบุตรกระดูกขาวก็ไม่อยู่เหนือกฎเกณฑ์เจ้าวาดเจกซิมกล่าวว่าร้อยปีมานี้ไม่ทราบปรากฏยอดฝีมือชาวบริมากมายเท่าใดตายเพราะคัมภีร์กระบี่นี้ก่อนหน้านี้อาตมาจึงขอบิณฑบาตต่อทุกท่านเพราะคำนึงถึงหลักมุทิตาของสถาบันสงฆ์เท่านั้นเรายอดฝีมือล้วนตั้งใจเงี่ยหูฟังหวังให้เจ้าว่าเจกซิมบ่งบอกสาเหตุความใน เจ้าว่าเจกซิมพลันพลิ้งตาลงนั่งแนวนิ่งไม่เคลื่อนไหวเพียงแต่คิ้วขาวโพลงเลิกขึ้นตลอดเวลาคล้ายพลุ่งพลานดานใจยิ่ง จบบทที่สี่สิบ